สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกครั้งนะครับ กับ LeeLa Channel หลังจากที่ผมทำ First Look ของประเทศเอธิโอเปียใน New Frontier Pass Part ที่แล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตตัว patch นะครับ ที่ยังมีตัวอัปเดตเพิ่มนะ ก็คือมันไม่ได้มีเฉพาะตัวเอธิโอเปียที่เข้ามานะครับ มันจะมีโหมดใหม่นะครับ อีกโหมดหนึ่งนะครับ เรียกว่าโหมด Secret Society นะครับ แล้วก็ตัว Personality ผู้นำนะครับที่เคยมีอยู่แล้วนะครับ แบ่งเป็น 2 personality นะครับ ซึ่งเป็นอัปเดตใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับ หลังจาก patch ที่แล้วนะครับ เรามาดูกันว่าที่ผมพูดมาเมื่อกี้นั้นมันเป็นยังไงนะครับ ตอนแรกนะครับเราต้องมาเลือกตรงที่ต้องมาเลือกเกม Standard นะครับ เกมตอนนี้นะครับของเราก็จะมีอยู่ 3 ด้วยกันอยู่ 3 extension นะครับ ใครที่ซื้อตัว Civilization แบบเปล่าๆมาอยู่ที่ Standard Rule นะครับ ส่วนคนที่ซื้อ Extend Pack Expansion นะครับที่เป็น Rise and Fall เนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วน expansion ใหม่ล่าสุดเนี่ยก็จะเป็น Gathering Storm นะครับสำหรับผมนะครับ คนที่จะซื้อ New Frontier Pass เนี่ยก็จะต้องมีอย่างน้อยนะครับคือ Rise and Fall นะครับถึงจะซื้อได้นะครับ แล้วทีนี้นะครับ Rise and Fall เนี่ยเราก็ยังสามารถมีโหมดพิเศษที่สามารถเล่นได้นะครับ ก็คือเป็น Secret Society Mode นะครับ ถ้าเราอยากเล่นโหมดเนี้ยเราจะต้องเลือก Rise and Fall นะเป็นต้นไปนะครับ หรืออาจจะเป็น Gathering Storm ก็ได้นะครับ ก็จะมีโหมด Apocalypse นะครับที่อัปเดตเข้ามาในครั้งแรกของ Gathering Storm New Frontier Pass ครั้งที่แล้วเนาะ เราก็ติ๊กถูกนะครับ พอเราติ๊กถูกเนี่ยเกมมันก็ setting ให้มีโหมดนี้นะครับ ให้เราเลือกเล่นได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปรีวิวนะครับในตัวเกมอีกทีหนึ่งนะว่าไอ้โหมดเนี้ยมันเป็นยังไงนะครับ ส่วนผู้นำนะครับที่มี personality เพิ่มขึ้นนะครับ ชนชาติที่เข้ามา 2 ชนชาติก็คือเป็นฝรั่งเศสนะครับ จะมี personality เดิมนะครับ ก็คือ Catherine นะครับ Black Queen นะครับ ก็จะเป็น personality เดิมความสามารถแบบเดิมเนาะ ส่วน Catherine Maleficent เนี่ย ก็จะเป็น personality ใหม่นะครับของ Catherine นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเลือกเล่นได้นะครับ ความสามารถก็จะแตกต่างกันนะครับ โดยความสามารถของ Catherine Maleficent เนี่ยก็จะให้ค่า culture นะครับกับ Luxury Resort นะครับที่ตั้งอยู่ติดกับ Theater Square หรือติดกับเขตสีม่วงนะครับ แล้วก็จะได้บวก2 culture นะครับกับ Luxury Resort เนี่ยถ้าสร้างติดกับ Chateau ด้วยนะครับ แล้วเมื่อเพื่อนๆสร้างเขต Theater Square เนี่ยก็จะมีโปรเจกต์พิเศษนะครับที่ชื่อว่าCourt Festival นะครับที่ให้เราสร้างโปรเจกต์พิเศษขึ้นมาได้เนาะตัวโปรเจกต์พิเศษเนี่ยผมก็ยังไม่รู้นะว่าเวลาสร้างเราได้อะไรเพิ่มนะเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูในเกมอีกทีหนึ่งเนาะแล้วก็ personality ของอีกคนหนึ่งนะครับก็จะเป็น Teddy Roosevelt นะครับจากเดิมนะครับ Teddy Roosevelt เนี่ยที่เขาจะมีความสามารถของRough Rider นะครับตัวนี้ความสามารถของอเมริกาดั้งเดิมเนี่ยก็เปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับโดยที่ มีการเพิ่มค่า Envoy นะครับจากการทำ quest หรือว่าการส่ง Envoy ไปที่ City State ที่เราทำการค้าอยู่นะครับ ถ้าเกิดเราทำการค้ากับ City State อันไหนอยู่นะครับ เวลาเราส่ง Envoy ไปเนี่ย มันจะได้ Envoy เพิ่มขึ้นจาก 1 เป็น 2 นะครับ ความสามารถอื่นๆก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ต่าง ส่วน Teddy Roosevelt ที่เพิ่มเข้ามานะ Personal ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ก็คือเป็น Teddy Roosevelt Blue Moose นะครับ ตัวนี้ความสามารถจะเน้นไปในทางที่ใช้ความสามารถของ Natural Park นะครับ เพราะว่าพื้นที่นะครับที่มีความสวยงามระดับ breathtaking นะครับ หรือความสวยงามระดับสูงสุดเนี่ยเขียวเข้มเนี่ย มันจะได้ค่าวิทยาศาสตร์ 2 นะครับ ถ้าอยู่ติดกับภูเขานะครับ ติดกับ Natural Wonder ซึ่งมันจะเขาเรียกว่า breathtaking อยู่แล้วเนาะ ก็ได้ค่าวิทยาศาสตร์ 2 นะครับทำให้ยิวของพื้นที่รอบๆ Natural Wonder เนี่ยแข็งแกร่งยิ่งขึ้นนะ มีค่าวิทยาศาสตร์มาฟรีๆเลยเฮ้ยถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยไปเลือกตั้งเมืองข้างๆกับ Natural Wonder เนี่ยได้ค่าวิทย์2ฟรีๆเลยครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยได้เลยนะครับ และถ้าเกิดพื้นที่นั้นนะครับอยู่สร้างติดกับ Wonder หรือกับพื้นที่ป่านะครับ Woods นะครับก็จะได้ค่า Culture ด้วยนะครับ ถ้ามีพื้นที่ความสวยงามนะครับเป็น Breathtaking นะครับก็จะได้ค่า Culture บวก2นะครับ แล้วก็ยังมีความสามารถอันเดิมนะครับของอเมริกานะครับก็คือ Natural Park ที่สร้างอยู่ที่เมืองไหนนะครับ จะทำให้ค่า Appeal เมืองนั้นนะบวก1ทุกช่องนะครับ Rough Rider ก็หายไปนะครับ ถ้าเกิดเราเล่น Persona ของ Blue Moose นะครับตัว Rough Rider จะไม่มีให้สร้างนะ จะมีแค่ตัว P51 Mustang ให้สร้างนะครับ ฝั่งหนึ่งก็จะเน้นเป็นฝั่งสงครามนะครับ อีกฝั่งหนึ่งจะเน้นเป็นฝั่ง Culture นะครับ แยกกันชัดเจนเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปเล่นตัวโหมดใหม่นะครับ ก็คือ Secret Society Mode นะครับ ตัวนี้เราเลือกชนชาติอะไรดี เอาเป็นอเมริกานะครับ เอาเป็น Blue Moose แล้วกันนะ ผมชอบสายสงบนะครับลองเข้าไปดูแล้วกันนะว่าภายในเกมจะเป็นยังไงนะครับ โอเคนะความสามารถของ Blue Moose เนี่ย ถ้าเกิดพื้นที่ที่อยู่ติดกับภูเขานะครับ มีค่าความสวยงามเป็นระดับ Breathtaking เนี่ย ก็จะได้ค่าวิทยาศาสตร์ด้วยนะ เดี๋ยวผมลองเช็ค Breathtaking มีอะไรบ้าง อันนี้ใช่นะครับ นี่ใช่ไหม อันนี้ไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งมันตัวนี้ ปิ้ง โอ้โห ได้ค่า culture ด้วยนะครับ2นะครับ ก็คือได้ค่า culture จากติดป่านั่นแหละติดป่าได้2ติดภูเขาได้วิทย์นะครับ งามงามงาม พื้นที่อย่างงามนะครับ ตัวสมาคมลับ quest สมาคมลับแรกนะครับ ถ้าเราเคลียร์ barbarian สำเร็จนะครับ มันจะมีจดหมายส่งมาหาเรานะครับ ให้เราตอบรับการเข้าสมาคมนะครับ ของสมาคมลับที่1นะ ถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นการเคลียร์ barbarian นะครับ ผมลองดูแล้วกัน โอเคนะครับเนี่ยตัวเนี้ยมันก็จะส่งจดหมายมาหาเรานะครับ จะเป็นสมาคมลับด้านการทหาร ผมไม่แน่ใจเหมือนกันผมยังไม่เคยเล่นนะครับ ตัวสมาคมลับเนี่ยเราจะตอบรับก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็นสมาคมลับอันอื่นนะครับ เนี่ยสมาคมลับนี้นะครับ ก็จะปลดล็อกก็ต่อเมื่อเราทำลายแคมป์ barbarian นะครับ แล้วเราก็จะได้แวมไพร์ออกมานะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าสมาคมลับเนี่ยค่อนข้างหลุดธีมนิดนึงนะแต่ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเราไม่เข้าสมาคมลับเราก็ไม่ต้องสนใจนะครับ การได้จดหมายของสมาคมลับเนี่ยเราจะได้ค่า Governor Title มาฟรีนะครับ เราก็เลือก Governor Title ที่เราชอบก็ได้นะ ต่อไปนะครับสมาคมลับที่2นะครับคือการส่งค่า Envoy ไปในเมือง City State เป็นครั้งแรกนะครับ เราจะได้จดหมายจากสมาคมลับที่2นะครับ ซึ่งเป็นจดหมายด้านสมาคมลับด้านการค้าและการทูตนะครับปึ๊บเห็นไหมพอเราส่ง Envoy ไปครั้งแรกนะครับเราก็ได้จดหมายลับมานะครับ ซึ่งจะเป็นแบบสมาคมลับนี้เขาจะเรียกว่า Owls of Minerva นะครับโอ้นกฮูกของ Minerva โอ้ชื่อเท่มากนะครับ เราเข้าไปดูใน Governor ได้นะครับ ตัวนี้ครับ Owl of นี่เลยนะครับ เป็นสัญลักษณ์รูปนกฮูกนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าเกิดเรายอมเข้าร่วมสมาคมลับนี้นะครับ เราก็จะได้ค่า Envoy นะครับ เวลาเราส่งเขตการค้าไปให้เมือง City State นะครับ ก็จะได้1 Envoy นะครับ ก็คือดีมากๆนะครับทำให้ค่า Envoy เราเนี่ยเพิ่มขึ้นไวนะครับ แล้วก็จะบวก Economic Policy Slot นะครับ คือการ์ดสีทองไหม มันจะบวกการ์ดสีทองด้วยเนี่ย Economic นะครับ การ์ดสีทองตรงนี้มาเพิ่มฟรีๆเลยนะ1ช่องนะครับ ก็ดีนะครับ ผมชอบอันนี้เหมือนกันนะครับสำหรับสายการทูตและการค้านะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนคนไหนชอบนะครับ ก็สามารถกด appoint นะครับ เข้าร่วมสมาคมนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเลือกเข้าสมาคมไหนสมาคมหนึ่งแล้วมันจะเปลี่ยนไม่ได้ แล้วก็จะเลือกสมาคมอื่นไม่ได้ด้วยนะครับ ส่วนสมาคมลับอันสุดท้ายนะครับ ก็คือจะเป็น Voice Singer นะครับ Voice Singer เนี่ย มันจะสุ่มต่อเมื่อเราเก็บตัว Tribute นะครับ หรือกระท่อมเนี่ย มันจะสุ่มได้นะ อันนี้มันเป็นกระท่อมที่ผมเหยียบแล้วมันจะได้ Voice Singer เนี่ยครับ เป็น Voice Singer Secret Society นะครับ เราก็ลองเข้าไปดูในตัว Secret Society นะครับ ก็ 3 อันก็ครบแล้วนะครับ อันนี้นะครับก็คือได้ก็ต่อเมื่อเราส่ง Envoy ไปที่ City State นะครับ เป็นครั้งแรกนะครับทำยังไงก็ได้นะ จะทำ quest หรือจะเจอเป็นชนชาติแรก หรือจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเราได้ quest สำเร็จแล้วเนี่ย ก็จะปลดล็อกคำเชิญนะครับ ให้เข้าสมาคม Owl of Minerva นะครับ ส่วน Secret Society อันนี้นะครับ ก็จะได้ก็ต่อเมื่อเราสุ่มเก็บ Tribute Win Rate นะครับ ถ้าเก็บได้ปุ๊บก็จะมีคำเชิญจาก Voice Singer Society นะครับเข้า ตัวนี้ครับจะทำให้เราสร้าง Monument นะครับ เป็น Monument เทพนะครับ ถ้าจำไม่ผิด Monument เนี่ยจะบวกค่า Faith นะครับ แล้วก็มีช่องเก็บ Relic Slot นะครับทำให้เราเก็บ Relic ได้นะครับในเมือง ที่มี Monument นะครับ ดีนะ ดีจริงๆ ส่วนอันนี้ก็คือนะครับ Secret Society สุดท้ายนะครับ ก็คือ Sanguine Pact นะครับ ก็จะเป็น Secret Society สายทหารนะครับ ก็จะ unlock เมื่อเราเคลียร์แคมป์ Barbarian ได้แคมป์แรกนะก็จะได้มาฟรีๆนะครับ จดหมายเชิญเข้าสมาคมลับนะครับ ตัวนี้นะครับจะสามารถได้รับ vampire unit ในเมืองหลวงนะครับ ไม่รู้ว่าสร้างยังไงนะ ผมไม่แน่ใจ ผมไม่เคยเลือกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว Secret Society คร่าวๆนะครับ กับเกม Civilization นะครับในการปลดล็อก Secret Society นะครับ ตัวโปรโมทของแต่ละสมาคมลับเนี่ย มันก็จะมีเงื่อนไขในการอัพแตกต่างกันนะครับ เราก็ต้องกดเข้าเลือกนะครับสำหรับผมนะ เดี๋ยวผมก็ลองกดเข้าเลือกให้ดูนะครับ ผมจะลองเอาเป็นตัวผมเอาเป็น Voice Singer แล้วกันนะ ผมลองเลือก Voice Singer แล้วกันครับ เลือกเลยแล้วกดเข้าไปที่ continue ครับ คุณต้องการจะ join Secret Society นี้หรือเปล่านะครับ ผมก็จะเรียกชื่อภาษาไทยเป็นชื่อภาษาไทยที่ผมแต่งขึ้นเองแล้วกัน เรียกว่าชมรมผู้ขับขานรำนำแห่งห้วงมืดแล้วกันเนาะ Voice Singers นะครับ ดูเท่ปะเนาะคุณยินดีต้อนรับคุณเข้าสู่โลกแห่งความมืดและลึกลับนะครับ The One นั้นกำลังหลับไหลอยู่ แต่พวกเราก็ยังได้ยินเสียงความฝันของพวกเขา What seem to be madness is higher truths อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าแปลว่าอะไรนะ ค่อนข้างที่จะกวีบทกลมากนะครับ พวกเรารอและเฝ้ามองทะเล และขับขานลำนำเพื่อสรรเสริญพวกเขานะครับ โอ้โห จดหมายต้อนรับนี่เป็นอะไรที่ลึกลับซับซ้อนมากนะครับ มีอะไรให้ค้นหานะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เข้าสู่สมาคมที่ชื่อว่า Voice Singer เรียบร้อยแล้วนะครับ กด continue ไปนะครับ ทีนี้นะครับเขาก็จะเปิดปลดล็อกโปรโมทแรกนั่นก็คือเราจะสร้าง Monument ที่ชื่อว่า Old God Obelisk นะครับ Monument ขั้นเทพนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับในการปลดล็อกตัว Secret Society หรือสมาคมลับทั้ง 3 แบบนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับมีคำถามหรืออยากให้ผมทำคลิปแบบไหนต่อนะครับ ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กำลังใจผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ